สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จ๋าครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Channel Thailand V LiveBRARY ค่ะ
ใช่แล้วนะรายการที่มีสาระนะความรู้แต่ว่าไม่เครียดแน่นอนครับอืม
ค่ะปีใหม่แล้วนะคะก็ต้องอวยพรปีใหม่ไหม
สวัสดีนะ นะ อวยพรปีใหม่ให้กับใคร
ค่ะให้กับแบงค์ ขอให้มีความสุขจ้ะ
ฮ่า ว่าแล้วเชียวเออก็ขอให้ทุกคนนะมีความสุขด้วยเช่นกันก็ขอให้พี่จ๋าเนี่ยสวยวันสวยคืนการงานรุ่งเรืองรวยๆเป็นไง
ค่ะ รวยรวยรวย
เรื่อยๆ
เฮ้เฮ้เฮ้
เอ ออย่างนี้เลย
เหมือนปิดรายการเลย
ยังยังไม่ปิดครับ
อ๋อเพิ่งเปิดนะคะ
นะก็อวยพรปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมด้วยแล้วกัน
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับวันนี้ครับรายการของเรามีอะไรมานำเสนอแบงค์ได้ยินข่าวว่าเออก่อนนู่นน่ะนู่นน่ะมีห้องสมุดแปลกๆ
ตอนฟีฟ่ามาเนี่ยเขามีห้องสมุดที่เป็น Human Library
แล้ววันนี้ก็มีห้องสมุดแปลกๆเช่นเดียวกัน
เป็นห้องสมุดที่อยู่ในประเทศจีนค่ะ ชื่อว่าลีหยวน Library นะคะ เป็นห้องสมุดที่อยู่ในป่าลึกเนี่ย
ป่าลึก
สองชั่วโมงจากเมือง แล้วก็ห้องสมุดทั้งหมดเนี่ยทำจากไม้ฟืน
อ๋อขับเข้าไป โอ้โห
แล้วก็จุดเด่นเนี่ยคือการอยู่ในป่าเนี่ยนะคะ ก็คือทำให้มีความสงบเงียบแล้วก็ดีไซน์คือสวยมากนะคะ
ครับ ห้องสมุดนี้อยู่ที่ปักกิ่งใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสแวะเวียนไปที่ประเทศจีนเนี่ยผมจะไปอ่านขอให้บรรยากาศดีเลยฮะบางทีคนอาจจะหันมาอ่านหนังสือกันเยอะๆก็ได้นะครับ
ถูกต้อง
ผ่านไปแล้วนะกับความรู้เล็กๆน้อยๆนะก่อนเริ่มรายการเกี่ยวกับห้องสมุดที่แปลกๆนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ครับรายการของเรามีอะไรบ้างครับพี่
มีความรู้แบบสนุกสนานเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้นะคะ ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูในไฮไลท์กันเลยดีกว่า V LiveBRARY วันนี้ไปดูกันว่าปฏิทินจะทำให้เรารู้ไปถึงไหน ส่วนรู้เล่นๆวันนี้ได้รู้ได้เล่นกับเพลง Thai Funk อย่างไรบ้าง ก่อนจะมาเป็นสุดแรงม้าเรคคอร์ดปิดท้ายกันด้วยสู่รู้ เรื่องของยางลบขนมปัง และความเหงาทำให้คนตายได้ จริงแท้แค่ไหนติดตามได้ใน V LiveBRARY วันนี้ค่ะ รู้ไปถึงในวันนี้นะคะ เริ่มต้นจากช่วงนี้ดีกว่า พูดถึงเรื่องของเทศกาลปีใหม่ก่อนนะคะ
ครับ
ก็ใกล้ปีใหม่กันแล้ว
ไกลแล้ว
รู้ไหมว่าเขาฮิตไปเขาดาวที่ไหน เอาทั้งหมดอะ
ผมอยากรู้ว่าต่างประเทศเขาไปที่ไหนกันบ้าง
ต่างประเทศเขาไปกันที่นิวยอร์กค่ะ Times Square นะคะ
นั้นเป็นไงบ้างครับ Times Square
นะคะ
ที่พี่จ๋าไปเป็นไงบ้าง
ณ ตอนที่ไปเนี่ยไม่มีอะไร
ไม่มีนะ
แต่ตอนปี สองพัน เนี่ยเป็นการเขาดาวที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือมีคนไปร่วมเนี่ยสองล้านกว่าคน
ครับ
เขาก็มีกิมมิกนะ ปล่อยลูกบอลลงมาจากตึกปล่อย
แต่ถ้าในประเทศไทยนะครับเซ็นทรัลเวิลด์ครับฮิตมากครับติดท็อปสิบนะครับเราอยู่ที่อันดับที่แปด
ค่ะ ถูกต้อง อันดับที่ แปดจาก
ของโลก
ask men dot com
ใช่ครับ
พี่มีคำถามจะถาม
ถามมา
อะไรเอ่ย เปลี่ยนทุกปี
ใจคนครับพี่
อืม
ใจคนมันเปลี่ยนทุกปี
ไม่ใช่
อะไรครับ
ใจพี่เปลี่ยนทุกนาที
นี่ อะอะไรเปลี่ยนทุกปี
เปลี่ยนทุกปีอะคะ
ครับ
ปฏิทิน
อ๋อปฏิทินต้องเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้ว
อืม ค่ะตอนนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นของเรื่องรู้ไปถึงไหนของเราจากปฏิทินค่ะ
ได้เลยครับกับช่วงนี้นะครับรู้ไปถึงไหนครับ
ปฏิทินคือระบบที่ใช้เรียกระบบช่วงเวลาวันเดือนปี เชื่อกันว่าชนชาติแรกที่คิดค้นระบบการนับวันแบบนี้คือชาวบาบิโลเนียน แต่โรมันเป็นชาติแรกที่สร้างปฏิทินอย่างเป็นระบบ นับว่าเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ไม่กี่อย่างที่มีต้นกำเนิดมานานหลายพันปีและยังคงใช้อยู่ในปัจจุบัน
Yeah, yeah, my heart's in a whirl. I love, I love, I love my little calendar girl every day, every day, every day, every day of the year.
หนึ่งวันคือเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นในแต่ละครั้ง หนึ่งเดือนคือเวลาที่ดวงจันทร์ใช้ในการโคจรรอบโลก หนึ่งปีคือเวลาที่โลกใช้โคจรรอบดวงอาทิตย์ และมนุษย์เราแบ่งเวลาช่วงนั้นเป็น สิบสอง เดือน หนึ่งรอบนาฬิกาเท่ากับ สิบสอง ชั่วโมง หนึ่งปีนักษัตรเท่ากับ สิบสอง ปี หนึ่งปีมี สิบสอง เดือน หนึ่งโหลมี สิบสอง ชิ้น หนึ่งไม้บรรทัดมี สิบสอง นิ้ว นิทานพื้นบ้านของไทยก็มีนาง สิบสอง หลายคนอาจไม่คิดว่าจะมีเรื่องแปลกๆมากมายเกี่ยวกับตัวเลขเช่น เปเล่และมาราโดน่า มีเบอร์เสื้อเลขเดียวกันคือเลขสิบ เลขเจ็ดเป็นเลขนำโชค slot machine ถึงมีแจ็คพอตเป็น เจ็ดเจ็ดเจ็ด ส่วนเลขแปดที่ชาวจีนว่ามงคลจนมีโป๊ยเซียน แต่ที่ยุโรปเลขแปดแปดกลับหมายถึงนาซี มีที่มาจากคำว่า Heil Hitler ที่ย่อเป็น เอช เอช คล้ายเลขแปดแปด อิทธิพลของตัวเลขมีมากมายโดยเฉพาะเลข สิบสาม ผู้ร่วมโต๊ะใน The Last Supper มี สิบสาม คน โรงแรมส่วนใหญ่ไม่มีเลข สิบสาม หลายเมืองไม่มีถนนหมายเลข สิบสาม และที่ตุรกีถึงขนาดตัดเลข สิบสาม ออกจากสารระบบตัวเลขเลยทีเดียว
Eleven. Twelve. Friday, the thirteenth.
แต่ตัวเลขหลักที่ สิบสาม บนเลขประจำตัวประชาชนของไทย กลับเป็นเลขที่ตรวจสอบความถูกต้องของเลข สิบสอง หลัก ว่าเขียนผิดหรือมีการสร้างเลขปลอมขึ้นมาหรือไม่
กลับมาพูดถึงปฏิทินกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมเมื่อกี้ก็ได้ชมกันไปแล้วได้รู้ไปแล้วสำหรับเรื่องราวบางส่วนของปฏิทินนั่นเองปีนี้
นะคะ ค่ะ
เป็นปีอะไรครับ
ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เป็นปีแห่งการหัวเราะแน่นอนสำหรับคนไทย ปีสองพันห้าร้อย <laughs> นี่
กลับมาที่เรื่องปฏิทินอีกนิดนึงดีกว่านะคะ
ยังไงครับพี่
มาทดสอบภูมิปัญญา ปี ปีสากลคศกับพศเนี่ย
ปี
ต่างกันยังไง ห่างกันเท่าไหร่
ทำไง
ห้า สี่ สาม ท่องไว้
ห้าสี่สาม
ลบไป สอง ห้า ห้า สี่ ก็เท่ากับ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง
อ๋อ
ม
ผมรู้ผมเคยทำได้เนี่ย
ค่ะ
เนาะก็เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของประเทศไทยเป็นปี
ค่ะ
สองพันสิบสอง
ใช่ ฝรั่งเขาก็รอดูกันว่า สองพันสิบสอง เนี่ย โลกของเราจะเป็นยังไง
โลกเราจะน่าจะจะเหมือนเดิมแหละอย่าพึ่งเลยยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าปฏิทินเนี่ยจะทำให้เรารู้ไปถึงไหนครับ
ปฏิทินหรือ calendar มีรากศัพท์มาจากคำว่า calen ในภาษาโรมัน ซึ่งเป็นการร้องเตือนเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือประกาศวันขึ้นเดือนใหม่เพื่อให้ลูกหนี้ได้ทราบถึงวันที่จะจ่ายหนี้ เหมือนดังเช่นปฏิทินในทุกวันนี้ที่ย้ำเตือนทั้งวันธรรมดาและวันสำคัญของปี ส่วนชื่อเดือนทั้ง สิบสอง เดือนในปฏิทินนั้น มีอยู่ สอง เดือนที่เป็นชื่อของบุคคลสำคัญของโรมัน คือออกัสที่ตั้งตามชื่อออกัสตัส จักรพรรดิองค์แรกของโรมัน และจูไลที่ตั้งตามชื่อของจูเลียสซีซ่า จูเลียสซีซ่าคือนักรบนักปกครองรัฐบุรุษของจักรวรรดิโรมัน เป็นหนึ่งในสองชายทรงอิทธิพลของจักรวรรดิโรมันที่มีสัมพันธ์กับคลีโอพัตรา คลีโอพัตรานั้นเป็นชื่อราชินีของอียิปต์ถึงเจ็ดพระองค์ด้วยกัน ซึ่งคลีโอพัตราที่โด่งดังที่สุดก็คือคลีโอพัตราองค์สุดท้ายของอียิปต์โบราณ
That I shall ever want to hold, or look upon, or be, or have is here now with you.
Remember, remember. I want you to forget me, please.
Forget? How? I can never be more far away from you than this.
ภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับคลีโอพัตราที่โด่งดังที่สุด เป็นเวอร์ชันที่แสดงโดยอลิซาเบธ เทเลอร์ ลงทุนสร้างด้วยต้นทุนสูงที่สุดในโลกคือ สี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐในตอนนั้น หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทในปัจจุบันเมื่อคิดตามอัตราเงินเฟ้อแล้ว และยังเป็นหนังที่ทำรายได้ที่สูงที่สุดของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ด้วย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่จอห์น เอฟ เคนเนดี ประธานาธิบดีคนที่ สามสิบห้า ของสหรัฐ ถูกลอบสังหารแจ็คเกลีน เคนเนดี เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ได้รับคำชื่นชมเรื่องการแต่งกายมากที่สุดคนหนึ่งของโลก แม้กระทั่งแว่นกันแดดสีดำขนาดใหญ่ ถึงขนาดเรียกแว่นแบบนี้ว่าเป็นแว่นแจ็คกี้โอ คนที่ใช้คำว่า assassination หรือการลอบฆ่าเป็นคนแรกๆคือเชคสเปียร์ กับบทละครเวทีชื่อดัง แม็กเบธ ซึ่งการลอบฆ่านั้นมีมาตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีก่อนพุทธกาล แม้กระทั่งจูเลียสซีซ่าเองก็จบชีวิตด้วยการลอบสังหารเช่นเดียวกัน ชื่อปืนใหญ่ซีซ่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับจูเลียสซีซ่า แต่มาจากตัวหน้าของคำที่แปลว่ารถบรรทุกติดตั้งปืนใหญ่ ส่วนสลัดซีซ่านั้นก็ตั้งตามชื่อซีซ่าคาดินี ผู้คิดค้นสูตรชาวเม็กซิกัน และก็ไม่เกี่ยวกับซีซ่าที่เป็นชื่อรางวัลทางภาพยนตร์ของฝรั่งเศส ที่ตั้งตามชื่อประติมากรคนดังซีซ่าบอลดักซินี แต่จูเลียสซีซ่าเป็นมนุษย์คนแรกที่เกิดโดยวิธีการผ่าตัดออกมาทางหน้าท้อง ดังนั้นการผ่าท้องทำคลอดถึงได้เรียกว่า Cesarean Section และยังเป็นผู้สร้างปฏิทินที่เป็นต้นแบบของปฏิทินทุกวันนี้ เรียกว่าปฏิทินจูเลียนอีกด้วย ทุกวันนี้เรามีสื่อออนไลน์มากมายที่ช่วยบันทึกเหตุการณ์สำคัญต่างๆ เพื่อระลึกถึง ย้ำเตือนและเป็นบทเรียน ก่อนจะเข้าสู่ปีที่หลายๆคนระแวงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ค่ะ
นั่นคือเรื่องราวนะคะ ที่ปฏิทินพาไปดูรู้ไกลมากเลยนะคะ
อืม ไกลไปโอ้โห
กลับมาที่เรื่องปฏิทินอีกนิดนึงดีกว่านะคะเขาบอกว่า
ยังไงครับพี่ ครับ
มีอยู่สองเดือนที่วันจะตรงกันตลอดนั่นคือ
เมษายนกับกรกฎาคมครับ
อันนี้คือรู้
รู้สิครับแต่ว่ามันจะไม่ตรงกันวันหนึ่งครับพี่
ค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดไง
เพราะว่ากรกฎายน
กรกฎาคม
อ๋อ
มันจะไม่ตรงกันวันนั้นแหละนอกเหนือจากนั้นตรงกันทุกวันนะครับ
หมื่นแล้วเนี่ย ค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาดูกันว่าช่วงรู้เล่นๆเนี่ยเราจะพาไปเล่นเรื่องอะไรแล้วก็กับใครด้วยค่ะ
ครับ ครับ